ทีเด็ดเด็กใต้ สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่2 สิงหาคม 2563เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กใต้สักนิดนะ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้การเด็กใต้ขัดไม้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เหมือนเดิม อีกูกี่คูกี่ที่มัน กลับมาแลกกันเลย ว่าคู่แรกจะเป็นคู่ไหน คู่แรกก็จะเป็นบอลนอร์เวย์นะ คู่แรกก็จะเป็นนอร์เวย์ ระหว่าง ชาบอกอันดับ 11 เปิดบ้านพบกับอาเลซุน อันดับ สุดท้ายของตารางนะ ถ้าจะไม่ผิดนะคู่นี้จะเตะกันเวลา 4 ทุ่ม 59 นาที ตี 10แก่ๆตี 11นะ การเจอกัน 10 นัดล่าสุด ระหว่างชาบอกกับอาเลซุน ชาบอกชนะไป 5 เสมอ 3 และก็แพ้ให้กับอาเลซุนไป แค่ 2 นัด สถิติการเจอกันล่าสุด เลข2017 ชาบอกนำมา 1-0 มันน่าจะไม่มีผลอะไร เพราะว่า ผ่านมาตั้ง 3 ปีแล้ว นักเตะก็น่าจะเป็นคนละชุดคนละ นู่นกันแล้ว มาแล่ผลงาน ของชาบอก ผักเมฆมากะเตะมาแล้ว 11 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไปมาถึง 6 นัด แต่ฟอร์มของชาบอกกัน ดูทรงว่า อี ดีขึ้น ประมาณ 4-5 6 นัดหลังหลุดแพ้แค่นัดเดียว นอกนั้นก็มีเสมอกับชนะไป ผลงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับชาบอก การเล่นเป็นเจ้าบ้านของชาบอกเล่นมา 6 เกมเป็นเจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ผลงานการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดแล้วที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน ส่วนทางด้านทีมเยือน อาเลซุนเตะมา 11 นัดเหมือนกัน ชนะแค่นัดเดียว เสมอ 3 แพ้มากถึง 7 นัด แต่ว่านัดสุดท้าย ที่เพิ่งเล่นไปแหลกช่วง3 วันก่อน อาเลซุนกา สามารถชนะได้แล้วนะ จาก11นัด เพิ่งมาสะกดคำว่าชนะได้นัดล่าสุดนี้แหละ ชนะสตาร์ทคิดเต้นไป3-2การเล่นเป็นเจ้าบ้านของ ออกการเล่นเป็นทีมเยือนของอาลีซุน เล่นเป็นทีมเยือนมา5เกม ไม่ชนะใครสักเกม เสมอ2และแค่แพ้ไป3การเล่นเป็นทีมเยือนของอาลีซุนไม่ดีเสียเลย คู่นี้เด็กตาย เลือกเชียร์ไปทาง เจ้าบ้านชาบอก เห็นได้ชัดเลยว่า ฟอร์มของชาบอกกัน ในบ้านตอนนี้ก็ดีขึ้นอย่างนี้ได้ชัด ซึ่งกาคอมโดยรวม ดีขึ้น อย่างชัดเจน เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านชาบอก โคต่อมาก็จะเป็นนอร์เวย์ที่เปลิเกนเหมือนเดิม คู่ระว่าง เฮาเกซุนอันดับ10จะเปิดบ้านเจอกับสตาร์แบ็กอันดับ6เตะกันเวลา 4:59 ก็แค่ที่11แล้วแหละ การเจอกัน10นัดล่าสุด ระหว่างเฮาเกซุนกับสตาร์แบ็ก เฮาเกซุนชนะไป5เสมอ3และแพ้ให้สตาร์แบ็กไปแค่2นัด ก็นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นกระชับมิตรก่อนพักเมฆ เมื่อเดือนมีนาสตาร์แบ็ก ถล่มอาเกซุนไป4-1
Only Screen Production.
ต่อมาเลยผลงานของ เจ้าบ้าน เฮาเกซุน เล่นมาแล้ว11นัดเช่นกัน ชนะ3เสมอ3แพ้ไปมากถึง5นัด ฟอร์มของเฮาเกซุน ยังไม่ขายอีนิง ไม่คอยคงเส้นคงว่ารักษามาตรฐานหน่อยไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่แพ้ใครมา2นัดหลังแล้วนะ มาเลยผลงานการเล่นเป็นเจ้าบ้านของเฮาเกซุน เฮาเกซุนเล่นเป็นเจ้าบ้านมา6นัด
Only Screen
ชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัด การเล่นเป็นเจ้าบ้านก็ ไม่หนิ่งเหมือนเดิมเหมือนกับความโดยรวมเลย มาเลยผลงานทีมเยือน ผลงานการเป็นทีมเยือนของสตาร์แบ็ก กันนะเล่นมา11นัดชนะ4เสมอ5แพ้แค่2นัด ฟอร์มของสตาร์แบ็กโดยรวม ถือว่ารักษามาตรฐานไว้ใช้ได้เลย ไม่แพ้ใครมา5นัดติดแล้ว ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนของสตาร์แบ็กเล่นเป็นทีมเยือนมา5เกม ชนะ2เสมอ2และก็แพ้ไปเกมเดียว การเล่นเป็นทีมเยือนของสตาร์แบ็กกัน จาก5เกมมัน ไม่แพ้ใครมา3นัดล่าสุดแล้ว การเล่นเป็นทีมเยือนของสตาร์แบ็กดีแค่ได้เลย คู่นี้เด็กใต้เหลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนสตาร์แบ็กนะ คู่ต่อมาก็จะเป็น บอล สวีเดนออสเวนคาน คู่ระหว่าง วาเบิร์ก อันดับ7เปิดบ้านพบกับออสเตอร์ชุนอันดับ13คู่นี้จะเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
Only Street Vibes Production.
การเจอกันคู่นี้เคยเจอกันมาแค่7นัด วาเบิร์กชนะไป3และก็ออสเตอร์ชุนชนะไป4ผลงาน ของเจ้าบ้าน วาเบิร์ก เตะมา11นัดชนะ4เสมอ3แล้วก็แพ้ไป4ฟอร์มของเจ้าบ้านวาเบิร์ก อยู่มันเป็นเหมือนคลื่นเลย ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เอาแหนเอานอนไม่ไขได้ มาเลยผลงานกันแล้วเป็นเจ้าบ้าน วาเบิร์กเล่นเป็นเจ้าบ้านมา5นัด ชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปแค่1นัด โดย4นัดหลังไม่แพ้ใครที่ การเล่นเป็นเจ้าบ้านของวาเบิร์กดีใช้ได้ แต่ถ้าผลงานโดยรวม จาก11นัด ก็ยังถือว่าไม่เท่าไร มาเลยทางด้านทีมเยือน ออสเตอร์ชุนเล่นมา11นัด ชนะ2เสมอ4แล้วก็แพ้ไปมากถึง5นัด จากฟอร์ม11นัดนี้ออสเตอร์ชุนดูเหมือนว่าฟอร์ม ค่อยๆอีกระเตื้องขึ้นอีดีขึ้น3นัดหลังไม่แพ้ใคร มาแล้ว การเล่นเป็นทีมเยือนของออสเตอร์ชุน5นัดที่ออสเตอร์ชุนเล่นเป็นทีมเยือน เสมอ2ชนะ2เสมอ2แพ้เพียงแค่นัดเดียว การเล่นเป็นทีมเยือนของออสเตอร์ชุนนั้น ดีแค่ได้เลย นัดนี้ก็มาเจอกับทีมวาเบิร์ก ที่เล่นในบ้านดี ซึ่งออสเตอร์ชุนเล่นทีมเยือนกาดี กา กูเนียน วัดใจก็ใส่ทีมเยือน อย่างออสเตอร์ชุนไปละกัน ใครส่วนก็ส่วนไปเลยนะ คู่สุดท้ายที่เด็กใต้ขัดไม้ อาจจะเป็นบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี คู่ระหว่าง ซัสโซโลอันดับ 8 จะเปิดบ้านพบกับ อูดิเนเซ่ทีมอันดับ 14 คู่นี้จะเตะกันเวลา 01:45 สถิติการพบกัน 10 นัดล่าสุดที่พบกัน ซัสโซโลชนะไป 4 เสมอ 4 และก็แพ้ไปแค่ 2 นัด ล่าสุดที่เจอกันก็แลกตอนเดือน มกรา ปีนี้อูดิเนเซ่ถล่มไป 3-0 ผลงานของเจ้าบ้านซัสโซโล เตะมา 12 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ฟอร์มซัสโซโลดูเหมือนว่า อีมาแพ้วแพ้วแพ้วไปนะ โดย3นัดหลัง หลุดแพ้ไปที่2และก็มา ชนะ นัดล่าสุดถล่มเจนัวไป 5-0 การเล่นเป็นเจ้าบ้าน ของซัสโซโล เล่นมา5เกมชนะ2เสมอ2แพ้เพียงแค่เกมเดียว นัดที่แพ้ก็แพ้ให้ทีม ใหญ่อย่างเอซีมิลานแค่2-1 ที่เหลือก็ ฟอร์มดีเลย ยันเสมอเปิดบ้านเสมอยูเว่ แล้วก็นัดล่าสุดก็ถล่มเจนัว ฟอร์มในบ้านของซัสโซโลอยู่ใน เกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะ หลุดแพ้มาช่วง2-3นัดหลังก็ตาม มาแล้วผลงานของทีมเยือนอูดิเนเซ่ ที่เตะมาแล้ว11นัดเหมือนกัน ชนะ4เสมอ2และแพ้ไปมากถึง5นัด ผลงานของอูดิเนเซ่ โดยรวมแล้วมัน การ รักษาความ ให้มันหนิ่งให้มันทิ้นอยู่กับที่ไม่ได้ แต่การ3นัดหลังก็ถือว่าแค่ได้แพ้แค่2ออกแพ้แค่นัดเดียว นัดล่าสุด ก่อนหน้านั้นก็ชนะมา2นัดติด การเล่นเป็นทีมเยือนของอูดิเนเซ่เล่นมา5นัด ชนะ3และก็แพ้ไป2การเล่นเป็นทีมเยือนของอูดิเนเซ่ ก็อยู่ในระหว่างพูดถึงง่ายๆก็คือกำกึ่งกันไม่ ถ้าไม่แพ้ก็ชนะไปเลย ผู้นี้ เด็กใต้เลือกเชียร์ไปทาง เจ้าบ้านซัสโซโล พอเด็กใต้เชื่อว่า ซัสโซโล หลังจากที่หลุดแพ้ไป ก็ สามารถเรียกความเก่งกลับมาได้เลยนะล่าสุด นั่นนี่เป็นนัด สั่งลา นัดสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งได้เล่นในบ้าน น่าจะเล่นเปิดรักซี่ไม่ยอมแพ้ให้อูดิเนเซ่แมน เหลือเคียร์ไปซัสโซโลนะพี่น้อง ก็จับไปแล้วนะครับที่คาดไม้ 4 คู่ 4 ทีม กาคู่แรกกาสรุปกันไปเลยนะ ซัสโซโล โก้จริงๆ คู่ที่2ก็สตาร์เบก คู่ที่3ก็จะเป็น ออสเตอร์ชุน คู่ที่4ก็เป็นชาร์ปบอก ก็ครบไปแล้วครับ4คู่4ทีม ใครคิดเห็นไม่เหมือนกับเด็กตายคู่ไหนก็ส่วนไปเลย หรือว่า คู่ไหนไม่ชอบก็ตัดถุมไปได้เลยนะพี่น้อง อีเอาไปตัวไหนไปติ้งอีเข้าสเต็ป2สเต็ป3สเต็ป4ก็ได้เพนนะ แล้วก็ใครที่อยากได้ทีเด็ดจากเด็กตายก็แอดไลน์มาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ เด็กตายจะ แจกทีเด็ดให้ทุกวันแหละ
All these pre-fight production.
ก็ใครที่อยาก เป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้เลยนะ ตาม ที่อยู่ทางใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามกันก็ได้ วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีครับ